โอเคครับผมอยู่กับผมเลยคือคือวันนี้ผมก็จะมารีวิวนี่อะไรนะครับผมเห็นไหมอะไรข้างหลังนะครับผมอ่าเป็นเกมพาร์ทกล่องเสียงบล็อกเสียงเพลงนะครับผมอ่าเขาเรียกว่าอะไร boom box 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 เป้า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 ไม่ใช่ละนั้นไม่ใช่ละ boom box นะครับผม in in the back boom box in back นะครับผม box in back what is that zack box in back what is that ไม่ใช่แล้วนั้นอ่ะอันนั้นมัน back in black นะครับผม โดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ยโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยโอ้โหแค่พูดแค่นี้ก็ผมจะนั้นตายนั้นตายตายหมดแล้ว นะผมไปแล้วไปดูเพลงกันนะผมอ่า ผมก็ได้ทำการเซฟเพลงไว้แล้วนะผมนี่ มีเพลงมันๆดูไม่รู้ว่าไอ้นี่ได้หรือเปล่านะครับผม อ่าเรามีลบด้วยนะครับลบตรงนี้นะแต่ว่าเราก็กดฟังเพลงแรกไปก่อนเลยนะครับ ไอ ดี ก็ตามนี้เลยเพื่อนๆก็ดูแล้วก็เอาไปฟังได้นะผมปุ๊บกดเพลงนะครับผมเพลงแรก นี่ ไม่รู้จะโดนอะไรหรือเปล่าครับแต่ก็ต้องโดนแล้วครับเพราะว่าเปิดไปแล้ว ฟังเลยนะเพื่อน อันนี้ผมที่ผมเซฟเฉพาะเพลงที่ผมถูกใจนะฮะ มันจัดอย่า โอ้โหเว้ย อย่าอย่า อย่าเฮ้เฮ้ เฮ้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 อย่างนี้ต้องเต้นแล้วอย่างนี้ต้องเต้นแล้วปะ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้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 โดนลิขสิทธิ์เต็มๆโอเคครับผมพอไปก่อนเลิกมันเฮ้ย ให้ดูเพื่อนๆนี่ถือโทรศัพท์แล้วซอยขายิกๆนี่ต่อเพลงต่อไปนะครับ เพ อันนี้เป็นเพลงแนวแบบ มันน่าเต้นไหมเนี่ยคันตีนไหมเนี่ยอันนี้คันตีนว่ะ อ๋อ นี่เพลงแท็กติกเอาไว้แบบเวลาแบบทำผมทำคลิปรวมเพื่อนๆมาแบบยืนคนละสองฝั่งฝั่งละห้าคนเงี้ย แล้วก็แบบถ่ายเป็นคลิปวนหมุนวนเงี้ย กล้องแคมราหมุนวน ไม่ใช่ละอันนั้นก็อันนั้นก็จะอลังการเงินสร้างเกิน แล้วผมมีแค่นี้แหละอันนี้ไปดูซ้ำกัน นี่ก็เป็นเพลงชิวๆตุ๊บตัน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 ตัน งอมต้องนี่ไอดีก็ตามนี้เลยนะเพื่อนๆ ต้องตัดงอตังตันตัดตัดตัดเอางอตะแตะตอแตะตอแตะเฮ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 ชักกระเดวชักกระเดวโอ้น่าจะตายแล้วน่าจะใกล้ตายแล้วชักกระเดวอะ เมียมีไปมาผมไป โอเรียมีโปรอาร์ นี่ อืมอืมอ่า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 ปะจเกปะโลกาสโมโอ บะเชตัมเฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ดีเจวัสมาเฮดีเจ LEK RB คือคือเฮ โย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 ว่าไปโยโย นะ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้แซมเออเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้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 ปะสับปะฟักกิ้งแม็กฟักแบ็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 กโอเคนะผมไป อีโมติก เฮ้ยเจ ปึ้ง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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโยโย ว่าไปเยว่าไปเยว่าไปเยโอ้โอ้ สมาธิเอโอ้โอ้ โอ้ แต่ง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 โอ้โอ้ไปไปต่อไป paper นี่นี่ดู ดูครับ นี่ โหมัน มันเพลงมันเพลงยังมัน เพลงมันจัดเฮ้ย มันจัดเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยจุจุจุ เอ๊ะเอ๊ะ อะอะอะ อะไรวะนะ beatbox หรือ beatbox หรือหายใจไม่ออกนะ ไม่นะผมไปแล้วก็ไปต่อเลยที่ไปทาน นี่จะเป็นเพลงแบบเหมือนแบบตอนสู้กับบอสนะครับผมเราจะเปิดเพลงนี้ตอนสู้กับบอส อ๋อ เออสปาร์ตา โคตรมัน ไปต่อไป ไล่น้อยเน่น้อยเน่น้อยเน่น้อยน้อยไล่น้อยน้อยตัวน้อยเน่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 น้อยน้อย ตัวน้อยเน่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 น้อยน้อย ราอูนะครับผม โนราอูนโอ้วันนี้จะมาจูบใครนะราอูนโอ้ ราอูน สวัสดีครับแจ็คกี้คุณพร้อมจะจีบกับผู้หญิงคนนี้ไหม พร้อมสิครับเออ เอาเลยเรามาดูดดื่มกันด้วยดับดับดุบดิบ เออไหนลองทักทายกันหน่อยสิครับ คุณเชิญเลยครับผมเออว่าไงสวัสดีครับน้องสาว สวัสดีค่ะราอูนเองค่ะโอ้โหราอูน จะอ้วก เออเวสต์แบกแบกแบกอี ใครเปิดเสียงนี้ใครก็นึกว่าทำอะไรอยู่ อืม ไปไปแต่ตี พอแล้วพอแล้วพอพอ นะครับผมคลิปนี้มีประมาณเท่านี้ผมอ่า ไอ ดี ก็ตามในนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็เอาไปทำได้นะครับ แต่อันสุดท้ายไม่ต้องเปิดก็ได้เพื่อนๆ <laughs> มันดูจะเสี่ยงๆหน่อยนะฮะ ไปคลิปนี้มีประมาณเท่านี้จ้าไปแล้วจ้า